สวัสดีครับ คลิปนี้มาที่ร้าน Great Harbour เป็นร้านบุฟเฟ่นานาชาติอยู่ที่ ICONSIAM ชั้น หก แบ่งเปิดเป็น สอง รอบคือรอบเที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งกับ ห้า โมงเย็นถึง สาม ทุ่ม ทานได้ สอง ชั่วโมงครับ แพ็กเกจ Regular ราคาเต็มจะอยู่ที่ พันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท NET ส่วนแบบ Premium จะอยู่ที่ สามพันห้าสิบเก้า บาท NET ครับ ส่วนผมที่มาทานเพราะว่าซื้อคูปองมาจาก Lazada เป็นแพ็กเกจ Regular ตกคนละ แปดร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท ใช้ได้เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ ที่หน้าร้านจะมีแถวสำหรับคนที่จองมาและคนที่ walk in ก็แปลว่าจะ walk in มาทานก็ได้ แต่ผมเดินทางมาจากบ้านไกลมาก แถมจะใช้คูปองด้วย ถึงแม้จะมาทานรอบเที่ยงวันธรรมดา เพื่อความชัวร์ได้กดจองผ่านลิงก์ในเพจ Facebook ของร้านมาก่อน จองได้โดยไม่มีค่ามัดจำครับ โต๊ะทานอาหารไม่สามารถเลือกเองได้ พนักงานจะเป็นคนพาไปนั่งที่โต๊ะครับ อาหารของที่นี่เป็นแบบตักเอาตาม station หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการกดสั่งใน คิว อาร์ Code จากที่เห็นคือร้านมีขนาดกว้างขวาง แต่การวางแผนผัง station ไม่ซับซ้อน มีทั้งหมด หก station ด้วยกัน ได้แก่ JAPANESE WESTERN ASIAN Food Chinese PIZZA TEPPANYAKI และ Drink and Desserts ครับ ในวันที่ผมไปเท่าที่สังเกต ช่วงแรกๆ คนจะไปรุมกันอยู่แต่ตรงโซน JAPANESE ผมได้ไปเดินตักอาหารโซนอื่นๆทานก่อน เพราะไม่ค่อยมีคน แต่เวลารีวิวผมก็จะขอรีวิวเรียงลำดับไล่จาก station ซ้ายสุดไปจนถึงขวาสุด โดยเมนูไหนที่ไม่ได้รีวิวรสชาติ ก็แปลว่าผมไม่ได้ชิม แค่ถ่ายมาให้พอเห็นภาพเฉยๆครับ เริ่มกันที่โซน JAPANESE ซึ่งจะมีกลุ่มซีฟู้ดอยู่ด้วยครับ โซนซีฟู้ด on ice มีหอยนางรม กุ้ง หอยแมลงภู่ หอยนางรมหนึ่งเสิร์ฟได้ สอง ตัว มีราดน้ำจิ้มมาให้เลย ถือว่าน้ำจิ้มแซ่บช่วยกลบกลิ่นคาวได้ดีครับ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่เต็มคำดี น่าจะเหมาะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ถัดมาจะเป็นเมนูซาชิมิ มีปูอัด ปลาซาบะ แซลมอน ปลาช่อนทะเล ปลาทูน่า จะเห็นได้ว่าแซลมอนจัดเป็นเมนูยอดฮิต เพราะปริมาณพร่องลงไปเยอะกว่าเมนูอื่นอย่างชัดเจน ซึ่งกลุ่มซาซิมิโดยรวมก็ถือว่าสด อร่อยตามมาตรฐานทั่วไปครับ ถัดมาเป็นซูชิต่างๆ มีเมนูเยอะมาก แต่ผมหยิบมาชิมแค่ซูชิปลาไหลกับซูชิเนื้อวากิวครับ ซูชิปลาไหลก็ทั่วไปอร่อยตามมาตรฐานครับ ซูชิเนื้อวากิว ขนาดชิ้นกำลังดี เนื้อยังมีความต้องเคี้ยวอยู่บ้าง ส่วนตัวคิดว่าซอสกลมกล่อมดีไม่หวานเกินครับ ถัดมาจะเป็นซุปมิโซะ ไก่ทอดคาราเกะ ผักเทมปุระ กุ้งเทมปุระ กุ้งแม่น้ำเผาหนึ่งเสิร์ฟได้กุ้ง สาม ตัว กุ้งเผาไม่ร้อนเลย รสชาติก็ตามมาตรฐานทั่วไป มีน้ำจิ้มซีฟู้ดช่วยเพิ่มรสชาติครับ เมนูนี้ไม่มีป้ายชื่อกำกับ หน้าตาเหมือนหมูย่างกับกุ้งชุบแป้งทอด ถัดไปจะเป็นยำสาหร่าย สลัดปลาหมึกปรุงรส ยำแมงกะพรุนปรุงรส แล้วก็กิมจิครับ ถัดไปจะมาดู station ที่อยู่เรียงกันตรงโซนด้านหลัง เริ่มที่ WESTERN ครับ ก็จะมีซี่โครงหมูบาร์บีคิว หมูอบสไตล์เยอรมัน ไส้กรอกและขาหมูเยอรมัน ซุปเห็ดทรัฟเฟิล ชิมคู่กับครัวซองขนาดเล็ก ตัวครัวซองหน้าตาดูไม่สมส่วน แต่หอมเนยชัดเจน ซุปทรัฟเฟิลไม่ร้อน เนื้อออกครีมครีม รสชาติทรัฟเฟิลค่อนข้างเจือจางครับ เป็ดกงฟรี เนื้อนุ่ม ร่อน ทานง่าย หนังไม่กรอบ รสชาติก็คือเนื้อเป็ดทั่วไปครับ ผักโขมอบชีส รสก็ออกนัวๆเค็มครีมตามมาตรฐานครับ แซลมอนอบสมุนไพร แซลมอนได้รสสัมผัสที่นุ่มอย่างเดียว ไม่มีรสชาติครับ มันฝรั่งทอด ขาแกะอบสมุนไพร เนื้อแกะมีความนุ่มปานกลาง มีกลิ่นเฉพาะตัวของแกะครับ แฮมหมูอบน้ำผึ้ง ตัวแฮมออกเค็ม พนักงานแนะนำให้ทานคู่กับซอสสับปะรด ซึ่งซอสรสออกหวานก็ตัดกันดีครับ หอยแมลงภู่อบชีส ชีสจับตัวเป็นก้อนแล้ว แต่หอยตัวใหญ่ดีครับ กุ้งอบชีส เมนูนี้ยังร้อนอยู่ นัว หอมชีสชัดเจนดีครับ สองเมนูนี้ไม่มีป้ายชื่อ แถวบนหน้าตาเหมือนไข่ออนเซ็น ส่วนแถวล่างเป็นแครกเกอร์หน้าแซลมอน ก็กรอบๆเค็มๆ มีความครีมครีมได้กลิ่นแบบพริกหยวกครับ มีเมนู cold cut
ผลไม้อบแห้งและถั่วต่างๆ น้ำสลัด
ซีซ่าสลัด สลัดผักซอสเลมอน สลัดมันหวาน หรือจะเลือกตักผักเองตามชอบก็ได้ครับ ถัดมาเป็น station Asian food ครับ เริ่มที่ส้มตำ ยำส้มโอ ได้รสหวานๆ เผ็ดนิดๆแบบพริกเผา ได้กลิ่นแบบหอมเจียวครับ มาห่อ ได้รสเค็มๆ มีกลิ่นพริกไทยเล็กน้อย ได้รสหวานจากสับปะรดครับ แกงมัสมั่นเนื้อ แป้งโรตี โดนัทกุ้งชีส ปลาแซลมอนทอด เป็นส่วนที่ยังมีก้างอยู่เยอะ ค่อนข้างมัน ส่วนตัวคิดว่าเมนูนี้ทานค่อนข้างยากครับ ผัดไทย ไข่เจียวทะเล ต้มยำกุ้ง ก๋วยเตี๋ยวเรือ มีทั้งหมูและเนื้อให้เลือกครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิว ตัวเนื้อยังต้องออกแรงเคี้ยวอยู่บ้าง น้ำซุปจะออกเค็ม หวาน ไม่เผ็ด มีเนื้อที่ดูคล้ายเนื้อเปื่อยมาด้วย เปื่อย นุ่ม ทานเพลินดีครับ ก๋วยเตี๋ยวหมู
ลืมบอกว่าผมสั่งแบบไม่ใส่ลูกชิ้นทั้งสองชามนะครับ
หมูนุ่ม อร่อย ส่วนตัวผมชอบมากกว่าชามเนื้อครับ ถัดมาคือ station Chinese ตรงนี้เป็นโซนซุปหม่าล่า ซุปรังนก หน้าตาดูร้อนแต่ชิมแล้วไม่ร้อน เป็น feel ใสๆเชงๆ รสชาติอ่อนๆครับ พระกระโดดกำแพง ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าวัตถุดิบในนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่เท่าที่เห็นมีสิ่งที่หน้าตาคล้ายเผือก แปะก๊วย เห็ดหอม เกากี้ ซี่โครงหมู ชิ้นหมูไม่นุ่มไม่เปื่อย น้ำซุปมีความหวานตามด้วยขมที่ปลายลิ้นนิดนึงครับ ซี่โครงหมูนึ่งกระเทียมเต้าซี่ เนื้อนุ่มร่อนดี ได้รสชาติเข้มข้นสไตล์จีนๆ ผมชอบครับ เกี๊ยวซ่าไก่ ปลาเก๋าหยกนึ่งซีอิ๊ว เนื้อปลานุ่ม หอมซีอิ๊วดีครับ ผัดหมี่ฮ่องกง หมูกรอบ หมูแดง เครปเป็ดย่าง หมูกรอบกรอบดีตามมาตรฐานครับ หมูแดงก็ตามมาตรฐานทั่วไป ไม่หวานไม่เค็มครับ นี่คือเครปเป็ดย่างที่ไม่ใช่เป็ดปักกิ่ง เนื่องจากไส้ในเป็นเนื้อเป็ดไม่ใช่หนังเลยจะได้ความกรอบจากแตงกวาเท่านั้น แป้งมีความหวานหน่อยๆ รสชาติก็เป็ดย่างทั่วไปครับ ข้าวผัดทะเล ผัดคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย หอมกลิ่นน้ำมันหอยชัดเจน มีกลิ่นเขียวๆของคะน้าเล็กน้อยครับ โซนติ่มซำก็จะมีฮะเก๋า ซาลาเปาไส้หมูแดง ขนมจีบหมูและกุ้ง ซาลาเปาไข่เค็มลาวา ไส้ไหลเยิ้มน่าทาน รสออกหวานกว่าที่คิดครับ อันนี้หน้าตาเหมือนแผ่นแป้งที่ไว้ห่อเครปเป็ดครับ Station สุดท้ายในโซนด้านหลังคือ PIZZA TEPPANYAKI ครับ สเต็กเนื้อซอสพริกไทยดำ เนื้อไม่ร้อนแล้ว ชิ้นดูหนา นึกว่าจะเหนียว แต่จริงๆนุ่มดีกว่าที่คาดครับ สเต็กแซลมอน white wine cream sauce เนื้อแซลมอนนุ่มพอใช้ ไม่กระด้างเท่าที่คิด ซอสมีความนัวๆถั่วๆ รสชาติไม่ชัดเจนครับ สเต็กหมูซอสน้ำผึ้งมัสตาร์ด ตอนไปถ่ายคลิปมีแต่ป้ายชื่อของยังไม่มา แต่สุดท้ายก็ได้ชิมครับ เนื้อหมูค่อนข้างแห้ง ไม่ร้อน ที่ชอบคือได้ความหวานจากลูกเกดครับ สเต็กไก่ ตัวไก่มีรสชาติแบบซอส spicy บาร์บีคิว ออกเค็มหน่อยๆ ส่วนซอสที่ราดมามีความนัวๆคล้ายๆซอสชีสครับ เบอร์เกอร์เนื้อวากิว เมนูนี้ยังร้อนอยู่ ขนมปังมีความกรอบหน่อยๆ อร่อยตามสไตล์เบอร์เกอร์ครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล จานนี้ก็ไม่ร้อนแต่รสเผ็ดจัดจ้าน เข้มข้นมากๆครับ มาถึง station สุดท้ายอยู่ฝั่งทางขวาของร้านคือ Drink Desserts ตรงนี้เป็นน้ำแข็งใสและเครื่องต่างๆ
ลอดช่อง
ทับทิมกรอบ ขนาดใส่น้ำแข็งแล้วน้ำกะทิก็ยังหวานมากๆครับ ผลไม้วันที่ไปก็มีเสาวรส สับปะรด แตงโม แคนตาลูป แก้วมังกร แล้วก็มะละกอครับ Orange Caramel Brandy ด้านล่างก็คือส้มจริงๆ ส่วนด้านบนก็เป็นน้ำตาล รวมๆแล้วก็ได้รสเปรี้ยวหวานช่วยให้สดชื่นพอใช้ครับ เครื่องดื่มต่างๆ จะมีอยู่แค่ฝั่งนี้เท่านั้นครับ ในตู้จะมี butter pudding ชิ้นนี้ยังร้อนอยู่ เนื้อหนึบๆ แน่นๆ ได้ความหวานแบบคาราเมลครับ Spice Molten Chocolate ถ้วยนี้ก็ยังร้อนอยู่ เป็นช็อกโกแลตลาวาที่มีกลิ่นเครื่องเทศชัดเจนมากครับ Häagen-Dazs ไอศครีม สั่งเอากับพนักงาน วันที่ไปมี สาม รสครับ ต่อไปเป็นเค้กต่างๆ เช่น Basque Burnt Cheesecake หรือชีสเค้กหน้าไหม้ เนื้อแน่นอร่อยตามมาตรฐานชีสเค้กครับ วานิลามัสคาโปนครีมเค้กมาพร้อมมะม่วง รสชาติก็คือครีมครีมนมๆทั่วไปครับ เค้กช็อกโกแลตไร้แป้ง คัสตาร์ดครีมคาราเมล อันนี้ไม่มีป้ายชื่อ หน้าตาเหมือนคัพเค้กครับ เอสเปรสโซ่ทีรามิสุ เมนูนี้น่าจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ Red Berry Ginger Cake และ Blueberry Almond Tart ครับ สรุปเมนูที่ชอบเป็นการส่วนตัว ได้แก่ กุ้งอบชีส ซี่โครงหมูนึ่งกระเทียมเต้าซี่ สเต็กเนื้อซอสพริกไทยดำ แล้วก็ Basque burnt ชีสเค้กครับ ความรู้สึกที่มีต่อร้าน หลังจากเข้าวงการบุฟเฟ่มาได้สักพัก ผมก็เริ่มรู้ตัวเองว่าผมชอบทานบุฟเฟ่ในรูปแบบเดินตักเองมากที่สุด เพราะสามารถกำหนดปริมาณอาหารที่ตัวเองต้องการได้ชัดเจน และไม่ต้องรออาหารมาเสิร์ฟ ซึ่งถึงแม้ร้านจะกว้าง แต่ station อาหารไม่ซับซ้อน และไม่ได้ไกลจากที่นั่งจนเกินไป เลยถือว่าที่นี่ตอบโจทย์ผมในแง่ความสะดวกในการวางแผนหยิบอาหารครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งเมื่อเราสามารถหยิบอาหารที่วางเรียงไว้ได้เลย ก็จะพบว่ามีอาหารหลายเมนูที่ควรจะร้อน แต่พอหยิบมาก็ไม่ร้อนแล้ว ทำให้อรรถรสในการทานของผมลดลง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าข้อจำกัดนี้ ในร้านอาหารรูปแบบนี้จะสามารถแก้ไขได้หรือเปล่า ถ้าทำได้คงจะว้าวขึ้นมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้ สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ